Attenta. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมนุษย์พาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวสระน้ำที่อิตาลีกันนะคะ วันนี้ก็พาเด็กๆนะคะ มาเล่นน้ำกันนะ วันนี้อากาศแบบว่ากำลังสบายๆนะ ตอนเย็นเนี่ยก็มี ท้องฟ้ามืดมัวนิดหน่อยนะคะทุกคน ค่ะก็วันนี้พาเด็กๆมาเล่นทั้งวันเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าสระน้ำของที่อิตาลีนั้นเป็นยังไงนะคะ เป็นแบบไหนมีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นสวนเด็กนะคะสวนเด็กไม่ใช่เด็กน้อยนะ ก็เป็นเด็กวัยกลางนะคะ ก็ประมาณห้าขวบถึงสิบขวบนะคะ เพราะว่าน้ำค่อนข้างลึกนิดนึงนะ แต่ว่าก็จะมีโซนของเด็กเล็กด้วยเช่นกันนะคะศูนย์ขวบนะคะ จนถึงสามขวบประมาณนั้นนะ ก็แบบว่ามีสัตว์เตี้ยๆตื้นๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าเด็กโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ มนุษย์อยู่ตรงนี้กันนะคะ ฝั่งนู้นนู้นก็เป็นสไลเดอร์นะคะ แล้วก็ฝั่งข้างหลังสไลเดอร์สีฟ้านี้นะคะ ก็จะเป็นสไลเดอร์ใหญ่นะคะสำหรับเป็นเอ่อวัยเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ เด็กที่มีค่อนอ่าค่อนข้างโตนิดนึงนะ ก็จะเล่นข้างบนนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าเด็กน้อยเกินห้าขวบต่ำกว่าห้าขวบนะคะ มนุษย์มองว่ามันเด็กไปนะคะ แล้วก็อย่างลูกสาวของมนุษย์เนี่ยก็ไม่ได้ให้เล่นตรงจุดจุดนั้นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ อ่าอันตรายนิดนึงนะมันสูงนะคะ ทุกคนเวลาเดินขึ้นไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแบบว่าเออสูงอ่านิดนึงอาจจะก้าวพลาดนะคะ แล้วก็เวลาที่ลงมาเนี่ย เด็กบางคนอาจจะกลัวนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะสวนน้ำในอิตาลี ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นร่มนะคะอ่าคนที่มาเนี่ยก็สามารถที่จะมาพักตรงนี้ได้นะคะหมายถึงว่ามาจองร่มในส่วนส่วนนี้ได้นะคะ ทุกคน มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียตังค์นะคะ มีกิจกรรมข้างในนี้ด้วยนะ กิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะ เป็นกิจกรรมฤดูร้อนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ วันนี้เนี่ยอากาศมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ร้อนมากนะคะ ก็คือแบบไม่ค่อยมีแดดนะคะสำหรับแม่นุชนะแม่นุชชอบแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นน้ำจริงๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะ เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะอ่า มันจะทำให้หนาวนะคะ ทุกคนก็คนไม่ค่อยเยอะนะวันนี้ ก็เลยแบบว่าเล่นกันสนุกสนานนะคะ เด็กๆ หนาวนิดนึงนะคะแบบแบบว่าแดดมันน้อยนะคะ ทุกคน ส่วนจุดจุดจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่ามีถังน้ำนะคะ พอน้ำเต็มแล้วมันจะร่วงลงมานะคะ ทุกคน ก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของเด็กๆมากเลยนะคะโซนนี้ ส่วนโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของ เครื่องเล่นเด็กโตขึ้นไปนะคะ ทุกคนผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ มนุษย์เล่นสีฟ้านะคะทุกคน
ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่นุชก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ กับสวนน้ำในอิตาลีค่ะ ใครที่อยู่อิตาลีก็สามารถสามารถนะคะพาเด็กๆมาเล่นได้นะคะ ส่วนค่าเข้าเนี่ยก็จะคนโตนะคะแม่นุชจำไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ด ยูโรนะคะ วันที่เป็นวันธรรมดานะจันทร์ถึงศุกร์ส่วนวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็จะแพงขึ้นมานิดนึงนะ เพื่อนๆก็ลองเช็คได้ที่เว็บไซต์นะคะของ Acquaestate นะคะ อยู่ที่เมือง Noale Venezia นะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ